เอา ทำไมขากระจกเป็นแบบนั้นเนาะฝั่งซ้ายเนาะสายร้อนนี่ <laughs> โอ้มันมองได้อยู่วะ โอ้ <laughs> ดูครับดูขากระจกครับนี่ โอ้ สายร้อนครับ <laughs> อ่ะครับก็สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานีสองนะครับ อ่ะวันนี้ก็พามาดูจานเตี๋ยวขุดสระครับวันนี้ครับ โอ้ลงเอาดินชั้นล่างเลยครับ อ่ะสายร้อนครับเที่ยวแรกครับเบียร์สายร้อนนะครับ <laughs> โอ้ อ่ะลงมาครับตักแรก โอ้ โอ้ขุดลงไปประมาณหนึ่งเมตรนี่เจอน้ำแล้วครับ น้ำออกเยอะเลยครับนี่ โอ้อยู่บ่อนี้นี่มีแต่พี่หลงทั้งนั้นนะครับ ฟูโซ่ครับ ฟูโซ่สามคันแล้วก็ อีซูซุเดก้าหนึ่งคันนะครับ ส่วนฟูโซ่นี่คลองบ่อครับ <laughs> ราชาบ่อดินอยู่แล้วครับฟูโซ่ครับ อ่า เอ้ขุดดินเหนียวนะวันนี้ครับ น่าจะถมที่ครับ เอ๊จานเตี๋ยวจะทำเป็นเบิร์มสองพักหรือเปล่านี่ ถ้าเหลือไว้เป็นสองพักแบบนี้นี่น่าจะล้วงลึกนะครับ พักแรกก็จะลงไปประมาณหนึ่งเมตรอีกต่อไปก็ ไม่รู้ว่าจะสุดบูมหรือเปล่านะครับ อ้าว <laughs> จมหรือเปล่านี่ฟูโซหัวปลาดุกสองสี่นี่ <laughs> อ๋อไม่จมครับ อ้าวเจ้าฟูโซ เบียร์สายร้อนครับขึ้นบ่อไปแล้วครับนี่ อ้าวจานเตี๋ยวเดินขึ้นไปทำไมน้อนี่ อ่ะเจ้าฟูโซหัวปลาดุกสองสี่ศูนย์ครับ เออเอาลูกรังนะ เห็นจานเตี๋ยวตักลูกรังนะครับ โอ้ กระบะเจ้าฟูโซสองสี่นี่ ทะลุแล้วนะครับนี่ <laughs> ฝาข้างครับทะลุแล้วนะครับ น่าจะวิ่งงานเที่ยวนะ เจ้าฟูโซนะครับ ต้องเกลี่ยก้อนออกนิดนึงครับ เพราะว่ามีก้อนแม่รังด้วยครับ ต้องได้เลือก คัดเอาสวยๆครับ ไม่เอาก้อนไปนะจานเตียวนะเจ้า ลูกรังนี่จะความลึกนี่จะอยู่ไม่เท่ากันนะครับ มันจะเป็นลูกคลื่นครับ เดี๋ยวลึกเดี๋ยวตื้นครับผม จะช้าเล็กน้อยครับ เพราะว่าต้องได้เลือก เลือกเอาเฉพาะลูกรังครับ ส่วนก้อนก็เกลี่ยออกครับผม อ่ะส่งสัญญาณแต่เรียบร้อยครับจานเตียวอ่า เจ้าฟูโซหัวปลาดุกครับ ก็ขุดสระลูกไม่ใหญ่นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งงานหรือเปล่านี่ ก็ใช้รถใหญ่ๆครับขุด <laughs> โอ้ อ่ะออกตัวไปครับเจ้าฟูโซนิ่มๆสบายๆครับ อ่ะเดินกลับไปกลับมาครับจานเตี๋ยว <laughs> อ่ะจะเดินไปไหนอีกโน่นี่ อ่ะนึกว่าจะเดินไปทำอะไรนี่ ไปเอาตอไม้ออกครับ <laughs> น่าจะ เปลี่ยนที่ตักหรือเปล่า เปลี่ยนที่ขุดนะครับ จานเตี๋ยว น่าจะมาขุดฝั่งนี้หรือเปล่านี่ และแล้วฝนก็ไม่ตกครับ หนีเป็นที่เรียบร้อย มาวันนี้ก็ แดดจ้าครับท้องฟ้าเปิดเรียบร้อยนะครับ <laughs> เมื่อวานก็มืดคลึ้มมาเฉยๆนะครับเหมือนทำทีท่าว่าจะตกนะครับแต่ว่า ก็ได้จากไปเรียบร้อยครับน้องฝนนะครับ <laughs> โอ้ อ่ะเจ้าฟูโซ่ครับ ลงโบครับสองร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรถบริษัทนะครับรถเสียทูลครับ แหม พ่อแก่ก็ขับเองครับวันนี้ โอ้น้ำน้ำซึมครับ น้ำออก เอ๊น่าจะถมไม่ลึกหรือเปล่านี่ เพราะว่าเห็นจานเตี๋ยวนี่เอาไม่เอาก้อนไปนะครับ จานเตี๋ยวก็สลัดก้อนออกด้วยครับนี่เอาเฉพาะดินเหนียวครับกับ ผสมลูกรังไปเล็กน้อยครับ น่าจะถมไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ ถ้าถมสูงๆนี่ก้อนหิน พวกที่กองอยู่ตรงนี้นี่ เรียบร้อยครับตักขึ้นไปแน่นะครับ ก้อนแม่รังแบบนี้จานเตี๋ยวก็เอามาทำเป็นคันสระนะครับ คันสระกั้นน้ำกั้นปลาออกสระนะครับ โอ้ลูกรังนี่จะสวยเป็นบางจุดนะครับ บางจุดนี่ไม่มีก้อนเลยครับ พื้นที่แถวนี้ก็ ถ้าขึ้นไปข้างบนอีกนะครับนี่ขึ้นไปตรงนี้ครับตรงที่มือผมชี้ให้ดูครับ ลูกรังนี่จะสวยนะครับ จะไม่มีก้อนเลยนะครับขึ้นไปข้างบนนี่ พอขยับลงมาด้านล่างนิดนึงนี่ จะมีก้อนครับ เป็นนาแปลงเดียวกันครับโฉนดเดียวกันนี่ก็ ลูกรังไม่เหมือนกันครับขึ้นไปข้างบนก็สวยครับไม่ต้องเลือกนะครับ อ่ะ เต็มเรียบร้อยครับเฒ่าแก่ก็เดินมาแล้วครับน่าจะวิ่งไกลครับวันนี้สายล่องแน่นอนครับ เพราะว่านั่งรอแต่ละคันนี่ นานพอสมควรครับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะส่งตัวออกไปครับโอ้โห มันก็จะหนืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ฝนที่ตกลงมานะครับ ทำเอาดินอิ่มน้ำครับดินอุ้มน้ำไว้เรียบร้อยครับ อ่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง YouTube รถดั้มซิ่งอุดรธานีสองด้วยนะครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ